คนอกตัญญู คนเนรคุณ คนไม่รู้คุณของผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อตน ไม่มีทางที่จะมีความเจริญได้เลย มีแต่ความเสื่อม มีแต่ความพินาศโดยส่วนเดียวเท่านั้น เพราะได้สะสมแต่เหตุที่ไม่ดีให้กับตนเอง อยู่ในโลกนี้ก็ไม่เป็นสุข เมื่อตายไปแล้วก็อยู่ไม่เป็นสุขอีก เพราะจะต้องไปเกิดในอบายภูมิ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส ตามควรแก่เหตุที่ไม่ดี โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย จะโทษใครๆก็ไม่ได้ เพราะทั้งหมดทั้งปวงนั้นมาจากเหตุที่ไม่ดีที่ตนเองได้เคยกระทำไว้แล้วเท่านั้น ซึ่งจะเห็นได้จริงๆว่า ผู้ที่ไม่รู้คุณของความดี ผู้นั้นจะทำดีได้อย่างไร ไม่มีทางที่จะทำดีได้เลย เพราะไม่เห็นคุณของความดี เพราะแม้บุคคลผู้ที่มีคุณ ผู้ที่กระทำอุปการะคุณต่อตน เขายังไม่เห็นเลย แล้วเขาจะไปทำดีต่อบุคคลอื่นๆได้อย่างไร